ล่าสุดมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ช่วงโควิด สิบเก้า ระยะที่สอง ก็ได้อนุมัติแล้วนะครับ โดยให้เริ่มใช้มาตรการเนี่ยเอ่อตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ถึงแม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยจะเริ่มมีผู้ติดเชื้อน้อยลง บางวันก็ไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะครับ ซึ่งณวันนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยติดต่อกันมา ยี่สิบสี่ วันแล้ว ทำให้ใจพวกเราชื้นขึ้นมา แต่การแพร่ระบาด ก็ถือว่ายังไม่สิ้นสุดลงนะครับ เช่นเดียวกับมาตรการการช่วยเหลือต่างๆ ที่ยังต้องดำเนิน ต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในครั้งนี้ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว สวัสดีครับ ผมกฤษพ่อขอเล่า และนี่คือ DadBoardStory ซึ่งจะสรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัว เพื่อให้คุณรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ควรรู้ สถานการณ์ที่ควรทราบ เพราะนี่คือชีวิตจริง ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเท่าทันสถานการณ์ต่างๆนะครับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปรอบตัวเรา ซึ่งผมจะรวบรวมมาจากเรื่องจริง คุณนากด subscribe นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะนำสาระดีๆมานำเสนอให้คุณฟังไปตลอด จากมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ได้มีมาตรการเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ มาเป็นลำดับแล้วนะครับ ซึ่งมาตรการช่วยเหลือในระยะแรกก็จะทยอยครบกำหนด ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงได้หารือกับผู้ให้บริการทางการเงิน ประกอบด้วยสถาบันการเงิน สถาบันการเงินเฉพาะกิจ ส-, สมาคม และชมรมของผู้ให้บริการทางการเงินรวมทั้งหมด เก้า แห่ง ออกมาตรการเพิ่มเติมระยะที่สองออกมา เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยพอจะสรุปสาระสำคัญได้ ตามนี้นะครับ เราไปที่ละ เอ่อ มาตรการนะครับ มาตรการที่หนึ่ง ปรับลด เพดานดอกเบี้ย เป็นการทั่วไปเนี่ย ร้อยละ สองถึงสี่ ต่อปีนะครับ ก็คือ เดี๋ยวพ่ออธิบายรายละเอียดแล้วกันนะครับ มาตรการที่สอง เพิ่มวงเงินบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล นะครับ เราลงมาลงรายละเอียดทีละมาตรการ นะครับ มาตรการที่หนึ่ง ปรับลดเพดานดอกเบี้ย เป็นการทั่วไปร้อยละ สองถึงสี่ เป็นยังไงคืออะไรนะครับ สำหรับบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้กำกับเนี่ยนะครับ ให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานะครับ ปีนี้ ก็คือหนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับบัตรเครดิตเนี่ย เดิมเลยเนี่ยนะครับ เพดานดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้ปรับลงมาที่เพดานไม่ให้เกิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ สินเชื่อส่วนบุคคล ที่มี เอ่ วงเงินหมุนเวียนนะครับภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ให้ปรับวงเงินหมุนเวียนเช่นบัตรกดเงินสดดอกเบี้ยจากเดิมนะครับ เพดานอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ปรับลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับการผ่อนชำระเป็นงวดๆนะครับอย่างแบบเดิมเนี่ย ก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ลงมาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ส่วนสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับเดิม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ให้ลดลงมาให้เพดานไม่เกิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ นี่คือมาตรการแรกนะครับมาตรการแรก มาตรการที่สองก็คือ ให้ขยายวงเงินนะครับเพิ่มวงเงินในบัตรเครดิต และบัตรสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ ประเภทวงเงินหมุนเวียนหรือที่ผ่อนชำระเป็นงวด นะครับสำหรับลูกหนี้ที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้วงเงินเพิ่มเติมและมีพฤติกรรมการชำระหนี้ที่ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และจะต้องมีรายได้ เฉลี่ยต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับต่อเดือน อันนี้เนี่ยให้ขยายวงเงินเพิ่มนะครับเดิมเลยเนี่ยให้ หนึ่งจุดห้า เท่า ให้เพิ่มเป็น สอง เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน แต่ไม่เพิ่มถาวรนะครับเพิ่มเป็นการชั่วคราวจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็คืออีกปีกว่าๆก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมปี หกสิบสาม นี่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต่อมาอีกสองมาตรการก็คือมาตรการที่สาม มาตรการขั้นต่ำเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย นะครับในระยะที่สองนี้ ก็อันนี้ก็จะให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เลยนะครับ แล้วก็มาตรการที่สี่ก็คือเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับก็ให้เร่งปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้แก่ลูกหนี้ อ่าเราลงมาลงรายละเอียดอีกสองมาตรการนี้นะครับ มาตรการที่สามเนี่ย ว่าไงบ้างก็คือมาตรการที่สามมาตรการขั้นต่ำเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือ ลูกหนี้รายย่อยระยะที่สอง ให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้เลยนะครับอีกไม่กี่วันนี้เลย ก็คือ จะขยายขอบเขตและระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี้นะครับและต้องไม่เป็น เอ็น พี แอล ก่อนวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับณวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยรายชื่อ ลูกหนี้ จะต้องไม่มีขึ้นอยู่ ใน เอ็น พี แอล นะครับ โดยผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ยต้องจัดให้มีทางเลือกให้ช่วยเหลือขั้นต่ำให้ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบได้เลือกประเภทสินเชื่อเช่น ผ่อนชำระขั้นต่ำ การเปลี่ยนสินเชื่อระยะสั้นให้เป็นระยะยาว นะครับ การลดค่างวด การเลื่อนชำระ ค่างวดพวกนี้นะครับกำหนดให้ผู้ให้บริการเนี่ยต้องอำนวยความสะดวกรวมทั้งข้อมูลที่ครบถ้วนเพียงพอต่อการตัดสินใจของลูกหนี้ เช่นการเปรียบเทียบภาระหนี้เดิมแล้วก็หนี้ใหม่จำนวนหนี้จำนวนงวดที่เพิ่มขึ้นและดอกเบี้ยที่ลูกหนี้จะต้องจ่ายเพิ่มจากการขอเลื่อนชำระ เพราะว่า อย่างมาตรการแรกมาตรการในช่วงแรกนะครับ อันนั้นเนี่ยให้เลื่อนชำระใช่ไหมครับ สามเดือนแต่ดอกเบี้ยก็คิดถูกป่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะให้เลื่อนชำระก็ได้แต่ดอกเบี้ยก็ต้องจ่ายนะครับ คือเงินต้นไม่ต้องจ่ายแต่ดอกเบี้ยเนี่ยเดินนะครับ การช่วยเหลือตามมาตรการขั้นต่ำเนี่ยนะครับจะไม่ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้ เพราะฉะนั้น สถาบันการเงินหรือผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ยจะมาเรียกเก็บเบี้ยปรับหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆไม่ได้นะครับ ในกรณีลูกค้าลูกหนี้เนี่ยประสงค์จะชำระหนี้ก่อนกำหนด ก็ต้องไม่มีเบี้ยปรับเบี้ยเบี้ยปรับที่ชำระหนี้ก่อนกำหนดต้องไม่มีด้วยนะครับไม่ว่าปรับอะไรก็ไม่ให้มีนะ ทีนี้ลงรายละเอียดมาดูมาตรการของมาตรการที่สามแต่ละอันเลยนะครับแต่ละอัน อันที่หนึ่งบัตรเครดิต บัตรเครดิตเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นสินเชื่อที่มีระยะเวลาหรือว่าเรียกว่า term loan เนี่ยนะครับสี่สิบแปดงวด หรือขยายระยะเวลาตามความสามารถการชำระหนี้ของลูกหนี้ โดยให้คิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบสองต่อปีนะครับ การใช้วงเงินที่เหลืออยู่ให้ผู้ให้บริการทางการเงินพิจารณาตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ แต่เมื่อรวมกับยอด คงเดิมแล้วเนี่ยต้องไม่เกินวงเงินที่เคยอนุมัตินะครับ อันนี้ น่าจะเข้าใจนะ แล้วก็ แล้วก็เรื่อง อันเนี้ยเดิมเลยเนี่ยให้ให้อัตราผ่อนชำระขั้นต่ำ ให้ลดลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ปีหกสามและปีหกสี่ นะไม่รู้ไม่ไม่รู้ใครใช้บริการบ้างเช่นรูดเอ่อบัตรเครดิตไปปกติสมมุติรูดไป สองหมื่น เมื่อก่อนนี้ชำระขั้นต่ำอยู่ที่ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สองหมื่น ก็ต้องจ่าย สองพัน เดี๋ยวนี้เขาให้เหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเป็นระยะเวลาถึงธันวาหกสี่ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ พันเดียวใช่ไหม แล้วก็ให้ขั้นต่ำเนี่ยเป็นร้อยละแปด ก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในปีหกห้า แล้วก็ให้เป็นร้อยละสิบเหมือนเดิมเนี่ยในปีหกหก ใช่ไหมอันนี้คือมาตรการเดิมอันนี้ยังคงไว้ คงไว้เหมือนเดิม นะครับ อ่ามาดูอันต่อมาก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้กำกับที่มีลักษณะเป็น วงเงินหมุนเวียน เช่นพวกบัตรกดเงินสดอะไรพวกนี้นะครับ จะต้องลดอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำตามความสามารถในการชำระหนี้ หรือเปลี่ยนเป็นสินเชื่อที่มีระยะ เวลาก็คือเป็นสินเชื่อเทอมโลนเนี่ยสี่สิบแปดงวดให้หรือขยายระยะเวลาตามความสามารถในการชำระหนี้ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละยี่สิบสองนะครับต่อปี ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้วงเงินที่เหลืออยู่ให้ผู้ให้บริการทางการเงินพิจารณาตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ แต่เมื่อรวมกับยอดเดิมแล้วต้องไม่เกินวงเงินที่เคยอนุมัตินะครับ ถัดมาคืออะไรคือสินเชื่อส่วนบุคคล ที่ผ่อนชำระเป็นงวด นะและสินเชื่อจำนำทะเบียนรถอ้าวรวบไปเลยนะ ให้ลดค่างวดลงอย่างน้อยร้อยละสามสิบของค่างวดเดิม นะเคยชำระเท่าไหร่เนี่ยตามสัญญาชำระเท่าไหร่ให้ลดลงอย่างน้อยร้อยละสามสิบ โดยให้คิดอัตราดอกเบี้ยได้ไม่เกินร้อยละยี่สิบสองต่อปี นะครับ ถัดมา สินเชื่อเช่าซื้อ สินเชื่อเช่าซื้ออันนี้เดิมเลยเนี่ยเขาจำกัดวงเงินไว้ ใช่ไหมครับมอเตอร์ไซค์ให้เท่าไหร่นะ สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหม รถยนต์นี่ให้ สองแสนห้าพัน ใช่ไหมแต่อันใหม่เนี่ยคือ Open ไม่จำกัดวงเงิน แล้วก็เลื่อนชำระค่างวด เงินต้นและดอกเบี้ยสามเดือนแล้วก็ให้ลดค่างวดโดยขยายระยะเวลาการชำระหนี้ อันนี้ก็คือเปิด Open มอเตอร์ไซค์ก็เกิน สามหมื่นห้าพัน ได้แล้วรถยนต์ก็เกิน สองแสนห้าพัน ได้แล้ว เพราะ มาตรการแรกนั้นน่ะรถยนต์ที่ไหนจะสินเชื่อ สองแสนห้าพัน คงมีไม่กี่คันนะนะ ต่อมา สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อบ้านนะ อันนี้ก็ไม่จำกัดวงเงินนะครับเมื่อเมื่อก่อนนี้มาตรการแรกเนี่ยจำกัดไม่เกินสามล้าน มาตรการระยะที่สองนี้ โอเพ่นไม่จำกัดวงเงิน เท่าไหร่ก็ได้บ้านคุณหลังละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบล้านก็ได้ นะ อ่ามาตรการเป็นยังไงบ้างก็ให้เลื่อนชำระค่างวดก็คือเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยนะครับออกไปสามเดือนก็คือ ไม่ต้องจ่ายสามเดือนนะเลื่อนชำระเงินต้นสามเดือนและพิจารณาลดดอกเบี้ยให้ตามความเหมาะสมของลูกหนี้แต่ละราย แล้วก็ให้ลดค่างวดโดยขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับลูกหนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย สามารถ แจ้งความประสงค์ผ่านช่องทางของผู้ให้บริการทางการเงินนะครับผู้ให้บริการทางการเงินก็คือสถาบันการเงินหรือว่า non bank ก็แล้วแต่เนี่ยนะ เขาก็ ลองถามเขาดูว่าเขาให้ให้แจ้งความประสงค์ทางไหนจะมีแอปไหมแอปพลิเคชันเปล่าหรือมีเว็บไซต์หรือ call center หรือว่าจะให้เราโทรเข้าไปหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าไป นะครับอันนี้ลองติดตามดูนะครับแต่แต่ละสถาบันการเงินคงไม่ไม่เหมือนกันแต่ละผู้ให้บริการทางการเงินคงมีกติกาไม่เหมือนกัน นะครับเราเป็นลูกหนี้อยู่ที่ไหนก็ ติดตามช่องทางของเขาดูนะครับ อันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนี้คืออีกไม่กี่วันมานี้ละ จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาปีหกสามนี้นะครับ ถึงสิ้นปี นะครับ ทีนี้ มาตรการที่สี่ อันนี้กรอบเขียวคือมาตรการที่สี่นะครับเล็กหน่อยนะครับเพราะว่ามันเนื้อหานิดเดียวก็คือการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ผู้ให้บริการทางการเงินต้องเร่งปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้แก่ลูกหนี้ นะครับ ทำไมก็เพราะว่าให้คำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้เพื่อช่วยบรรเทาภาระให้ลูกหนี้ เช่นโดยการขยายระยะเวลาการชำระหนี้เปลี่ยนสินเชื่อจากระยะสั้นเป็นระยะยาว เลื่อนการชำระค่างวดลดดอกเบี้ย และกรณีลูกหนี้ได้รับผลกระทบจนเป็น เอ็น พี แอล แล้วเนี่ยขอให้พิจารณาชะลอการยึดทรัพย์ นะครับ เพราะว่าชั่วโมงนี้เนี่ย แต่ละคนเนี่ยผมหืดขึ้นคอเลยนะผมเห็นใจคนที่ บางคนก็ไม่มีรายได้จนต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้จนหมดก็มี นะครับคนที่เอาเงินเก็บออกมาใช้จนหมดต้องเอาทรัพย์สินออกไปขายเพื่อมากินมาใช้ก็มี คนที่เอาทรัพย์สินออกไปขายเพื่อมากินมาใช้หมดไปแล้วแล้วตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนกินก็มีเนะ เพราะฉะนั้น เหนื่อยตอนนี้เหนื่อยนะครับ รัฐก็คงพยายามช่วยอยู่นะ ก็ลองดู นะครับลองดู ทีนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาเชื่อมั่นนะนะว่ามาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยเพิ่มเติมระยะที่สองนี้ จะทำให้ลูกหนี้ได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมอย่างทันท่วงที ลดภาระหนี้และโอกาสการผิดนัดชำระหนี้ ขณะที่ผู้ให้บริการทางการเงินสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงและมีวิธีการปฏิบัติต่อลูกหนี้ในแนวทางเดียวกันได้ นะ และเดี๋ยวธนาคารแห่งประเทศไทยก็คงจะติดตามการดำเนินงานต่อไป นะครับ เอาละครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ หากท่านมีข้อคิดเห็นหรือปัญหาจะสอบถาม กรุณาเขียนข้อความของท่านเอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกความคิดเห็น ใครมีข้อแนะนำมีข้อติชม ก็สามารถเขียนไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือใครอยากจะให้เอาคลิปเรื่องไหนมาคุยให้ฟังเป็นพิเศษ ลงไว้ได้เลยนะครับ ผมจะนำสิ่งที่ต้องการของท่านเนี่ยมาจัดการดำเนินการให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ ถ้าใครยังไม่กด Subscribe กดติดตามช่วยกดให้หน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณนะครับ จะได้ฟังคลิปของเรา วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ ขอให้ท่านผ่านสถานการณ์เลวร้ายวิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้อยู่นะครับ เอาตัวรอดกันไปนะครับ สวัสดีครับ